หวัดดีจ้ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เม่ตู้ขออนุญาตบาดคำใส่เสื้อมากะแลงกางเกงขาสั้นเด้อเม่ตู้ฮ้อน กะมาอยู่ริมระเบียงคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้เม่ตู้สิมาแกงไก่ใส่เห็ดแกงลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวกะ โอ้ยมัดหัวก่อนบ่สวงอะ หิวข้าวแลงเนาะโอ้ว่ามันนักกล้ามมึงด้วยนี่ เดี๋ยว พวกเครื่องแกงต่างๆเม่ตู้ก็เตรียมมาเบิดแล้วนะคะ เม่ตู้หิวข้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยมีหยังมั่งสบายๆลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลยมา นี่ นี่เด้อเครื่องมัน พวกหอมพวกกระเทียมพวกเครื่องอันใดเม่ตู้อยากใส่เม่ตู้ใส่ลงไปเลยแล้วก็นี่คือเห็ด ต้นหอม แล้วก็ ผักขา นี่คือไก่จ้ะทุกคน เม่ตู้กินแบบสบายๆมากเลยแต่ว่ามื้อนี้สิบ่ใส่น้ำยานางดอกเพราะว่ากินไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮามาเริ่มแกงกันเลยในแบบฉบับของเม่ตู้นี่ล่ะมาเลยจ้ะมาเลย จ้ะข้างน้ำค่ะทุกคน ข้างน้ำ เครื่องต่างๆที่เม่ตู้เตรียมมานะคะใส่ลงไปแล้วเม่ตู้ทุบเอาเด้อทุกคน ทุบทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวสิมีพวกหอมพวกกระเทียมข่าตะไคร้กระส่ายนะคะหอมแดง น่ะบักพริกเม่ตู้ทุบๆๆลงไปเลย สบายๆค่ะทุกคนสบายๆเนาะ มันเดือดแล้วเม่ตู้สิเอาไก่ใส่ สูตรใครก็สูตรใคร ถามว่าอร่อยไหม ก็กินได้อะทุกคนเนาะแกงบ้านๆ โอ้เนี่ย หมากกะแลงงองแงงงองแงงอยู่เนี่ย เม่ตู้คิดว่าใบผักอีหุ่มเอามาใส่ได้บ่แต่เม่ตู้บ่ทันได้ลองเอามาใส่น่ะทุกคน จ้ะพอน้ำเริ่มสิเดือดๆร้อนๆเม่ตู้ใส่ไก่เด้อค่ะ งวดนี้เม่ตู้บ่เฮ็ดหลายเด้ทุกคน เพราะว่า เม่ตู้กินผู้เดียวแหม พ่อตู้เราก็บ่ออนซอนนำ นี่ล่ะให้มันเดือดสุกๆจักหน่อย ปิดฝา เดือดแล้วทุกคนนี่ ผักน้ำพริกน้ำปลาแล้วมาแบ่งปัน นี่จ้ะทุกคนพอไก่เฮาเริ่มสุกแล้วนะคะ เนี่ยไก่ไข่ให้ไก่สุกจักหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องใส่ผักกันจ้า เดือดแล้วนะคะทุกคน ใส่เห็ดนี่ ใส่เห็ดใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ อุ้ยหอมไป3บ้าน8บ้าน หอมผักขามากเลยทุกคนด้วยเหตุนี้แล้วเม่ตู้ยังหนีออกมาอยู่ข้างนอก ม้วนนี่คือสุกง่ายนะคะม้วนนี่ผักม้วนนี่สุกง่าย ต้มไปเลย อ่ะ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง อุ้ย ฟุ้งกระจาย ฟุ้งกระจาย นี่ หอมมากเลยจ้ะทุกคน แม่ตู้ปรุงเครื่องนะคะ น้ำปลา อย่าลืม ขาดไม่ได้ โอ้โห ใส่น้ำปลาลงไปแล้วสุดยอด นี่คือปลาแดก อันอื่นขาดได้ ปลาแดกห้ามขาด หอมฟุ้งกระจาย นี่ ว้าว เดือดบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย นี่ ซิมก่อนบัดนี้ จังซี่ จังซี่เลย มา เดี๋ยว เฮ้ย ฟงลง ตู้ขอใส่ให้มันข้นๆ นี่ คนน้อยคนหลายกะ อันนี้สมมุติว่ามันเป็นข้าวเบื่อเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวแม่ตู้จะใส่ข้นๆ เลยทุกคน นี่ใส่ลงไปเลย กลายเป็นราดหน้าเสย <laughs> แกงเห็ดกลายเป็นราดหน้าไปเลย <laughs> ว้าว ว้าว ตอนแรกแม่ตู้คิดว่า โอ้ย แม่ตู้เอาน้ำยานางมาใส่ ใส่หัวปอดมันดอก กินแบบนี้ล่ะ แซ่บคือเก่าทุกคน มา กินข้าวกันบัดนี้ มาจ้ะทุกคนบัดนี้ กินข้าวนำแม่ตู้ โอ้ย แซ่บ ซิมแล้วบักอย่างแซ่บเลยนี่ ขนาดว่าแกงน้อยเดียวได้หม้อบักใหญ่เลย มา นี่ สามบ้านแปดบ้านนะคะ นี่ มันแข็งๆ เบิ่งมันนี่ ริมระเบียงเฮา ส่วงบ่บัดนี้ เอาข้าวมาใส่ นี่ มาเด้อบัดนี้ ตายพี่ดีกว่าตายจ่อย เห็นหน้าดูจักหน่อย มาจ้าทุกคน บัดนี้แม่ตู้แล้วแล้ว แซ่บแซ่บ แพ้ตาย มื้อนี้บ่ต้องเห็นหน้าแม่ตู้ดอกเนาะ เห็นทุกคลิปนะ มื้อนี้แถมใส่เสื้อมากะแลงมาหาไทพี่ไทน้องอีก มา กินข้าวนำแม่ตู้กัน แกงไก่ใส่เห็ดเฮานี่ล่ะ นี่ ฮ้อนกำลังดีเลยทุกคน แค่นี้ก็แซ่บแล้ว โดยชีวิตที่บ่วุ่นวาย ใช้ชีวิตผู้เดียว กับผัว เพื่อนฝูงก็อยู่ใน YouTube นะคะ อยากไปไสก็ไปตามกำลังเฮาเนาะ อยากกินหยังก็กินตามกำลังเฮา ชีวิตสบายๆ มากเลยทุกคน บ่ค่อยวุ่นวายนะคะ ชีวิตแม่ตู้ เอาให้ไก่ กระชาย กระซ่าย แล้วกระชาย กระชาย แม่ตู้ชอบกินมัน ซ่อมเบิ่งสังเกตเบิ่งว่าแม่ตู้แกงอันใดแม่ตู้ชอบเอากระชายมาใส่นะ พวกแกงป่าหรือบ่แกงป่า แกงเขียวหวานเนี่ยแม่ตู้ยังกระชายมาใส่ แกงเผ็ดก็กระชายมาใส่ ตะไคร้หอมหอม เฮ้ย ทุบเอากิน ยำบ่ไหว มื้อนี้ก็แดดดีดีทุกคน ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะ แม่ตู้นอนเว็นมื้อนี้ นอนเว็นมา จริงๆ มันก็เป็นวันหยุดอะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็หิวตัวบัดนี้ ฟันฟางผมเผ้าแก่แล้วทุกประการ เพิ่นว่า ไก่เฒ่าหนังยาน <laughs> ไก่เด้อไก่ เห็ดอันกล่องหนึ่งแม่ตู้กะแกงครึ่งเดียวนะคะทุกคน แม่ตู้อยากกินเบิดเทื่อเดียวแหม ให้มันแล้วไปเลย แกงกินเทื่อเดียวจะได้บ่ต้องเก็บ ลางคนเพิ่นไปหาเห็ดมาไว้หลายๆ เนาะ เพิ่นก็มีแกง เพิ่นก็มีอยู่ในตู้เย็น แต่ว่าแม่ตู้นี่เห็ดแม่ตู้ก็อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่คือข่าเหลือง แม่ตู้ชอบกิน ต้องหั่นน้อยๆ บ่ เพราะว่าข่าเหลืองแม่ตู้ว่ามันบ่เผ็ดแฮงจนเกินไปนะ มันจะเป็นมันๆ เนาะ ถ้าเป็นข่าไทยอะ มันจะออกขาวๆ แต่รสชาติเผ็ดร้อน แปะตาย แกงเห็ดนางฟ้าใส่ไก่ เอาพอเป็นกิน มื้ออื่นอยากเอาอันผักชีซอยมาใส่นี่ทุกคน แต่ก็บ่ทันอยากเก็บเธอนะ เพราะว่า <laughs> มันก็ขึ้นบ่พอคืบ โอ้ย เฮ้จ้า บัดนี้ ตะวันกะสายแล้ว สมมุติ จำมาจากหมอลำ เอาละ มื้อนี้ตะวันกะสายแล้ว ข้อยสิได้ไปส่งข้าวพ่อตู้ <laughs> ชีวิตหนึ่งมันก็ส่ำชีวิตหมอลำเนาะทุกคนเนาะ แล้วแต่เฮาสิถูกกำกับ ถูกกำหนด ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะทุกคนเนาะ ตามอัตภาพเฮา ไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่